ขาขวาหลังอะ
ขวาหลัง
ไปแล้วเนาะ
งามงาม
เนี่ย
ถ้าปล่อยเดินไม่ต้องยกขาเลยไปสู้เลยนะ
เออ ก็คือ
เร็ว
อันนี้เหมือนฝืนๆนะ เอ๊ะผมยังไงทำถูกไหมเนาะ
นี่ตัวตีกำแพงแสนเนาะ กำแพงแสน
ต้องมีควานแกบฝั่งนี้เห็นอันนึงแล้วก็คอยสะกิดขาขวาว่าห้ามยก <laughs> ห้ามยกสูง เหมือน
มีสแม็ก มีสแม็กอยู่อะ
นี่
สุดตก
หา
เก่งตามทุเลย แม่เก่งตามทุ เก่งอะไรครับ เก่งเลขหรือเปล่า ขาหลัง เตะขาหน้าไป นั่น งา
งาโก้ก็มา
งาตั้งปื้นก็
มาแล้วงา
วันนี้ไม่มีใครน้ำมันหมดแล้วเนาะ ฮะนก วันนี้มีใครน้ำมันหมดมาเนาะ วันนั้นมาจอดประจันหน้าเลย อยู่ด้านบนก็ได้ครับพี่ครับ อยู่ด้านบนก็ได้ครับ ตั้งสติก่อนทุ ตั้งสติก่อน ใจเย็นๆ ค่อยๆ อ๋อ สวัสดีครับ พ่อน้าจุ้ยครับ สวัสดีครับ ใจเย็นทุ ใจเย็น ปึ๊บ สวย โอ้ มีงวงทิ่ม
อิ๊ว เสียว
งวงทิ่มนี่ มาให้กำลังใจทุกันนะครับ ยก เอ้ย
อ่ะ สลับเลนผิดแป๊บนึง
แล้วเราก็สลับกัน แล้วก็
เติมพลังก่อนเติมพลังก่อน พอปิ้วจกอาหารละ
เป็นให้ขนมเป็นรางวัล
เติมพลังเติมพลัง ยกขาก่อนยกขาก่อน ยกขาใช่
เมื่อกี้พี่ทูยกขาผิด
ซ้ายซ้ายยกซ้ายยก เอาอึ๊บ ค้างไว้ค้างไว้ ข้างขวายกสูง พร้อมไหมพร้อมยัง พร้อมมาลุย
อ๋อย
สวยนกสวยนกว่ะ
สวยนก
สวยทุก อันนี้เก่งให้นกยกขากันเลย เยี่ยมมากนกเยี่ยมมาก ยกขาเลย
มันถึงอันตัวเอาอยู่เธอนะ มันเก่งยกกันนะ
เก่งถึงมดเนี่ยเดี๋ยวนี้ ถึงปันคนเนี่ยเดี๋ยวนี้
คนตั้งบนนี่เก่งขาเนี่ยมันจะขาเนี่ย
เก่งเก่งเก่งทุกคนเลย1,088 คน
มวยอย่าแข่งขาเต็มว่า
ดูขานกนะดูขานกนะ เอ้
นุกจะข้างตัวอย่างทั่วจะจำนุกก็ได้นะ
ตัวต้องทำมันตัวยางยกสูง สวัสดีทุกท่านนะครับ 1,095 ท่านนะครับ
ฮะ
ไอ้แม่เก่งตามตดแตกกันหมดแล้ว ผมว่านุกในเก่งตดแตกกันแล้วครับ บริเวณที่พาทุออกกำลังกายอยู่ที่โรงพยาบาลช้างเนี่ยแหละครับ คุณหมอก็จะคอยดูแล <coughs> คอยดูไม่ห่าง เดี๋ยวไง มีเบอร์ที่ดีมีเบอร์ผบ.ใช่ไหม อายงมันเนี่ย ครับให้โทรหามานี่แหละ แบบนี้ครับมีกระไลอ่ะ เบอร์นี่เหรอ อ๋อ ต้องถามให้แกลงโทรหาได้หรอ ไอ้วางกันเนี่ย
ปกติเดินกี่รอบนะก่อ สี่กะ
แล้วแต่
หนึ่งสองสามสี่อีกก็ไปกลับสองรอบก็
ก็แล้วแต่ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา speak English กันนะครับอ่ะ
อ่าใช่กะ
อูเลนอูเลน <laughs> แต่เห็นมีเนี่ย
ทำไมไม่เห็นอันอย่างนั้นนะ
ก็ว่าก็บ่เข้าใจเหมือนกัน
เป็น Android แหละ
Thank you ตามเขาเลย Thank you for your best ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวนุกเก็บให้ ไม่เป็นไร ทำดี10 ครั้งเสียครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอก
เออนี่คือ
เออนี่คือแบบ
<laughs> เออเออ
รู้ละหู้ละหู้ละอย่างเงี้ย หู้ละครั้งต่อไปจะบาทีมละ สวยสวย
คือยกสูงกว่านี้บ่ได้นะมันตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเอ็นหัวไหล่หน้าน่าจะ